ลุงคะแล้วช่วงที่ท่านป่วยเนี่ยท่านรู้กำหนดเวลาไหมว่าท่านจะมรณภาพอะไรตอนไหนเคยพูดกับลุงไหมคะ
ท่านบอกผมเหมือนกันนะฮะ
อืม
อืม
ตอนตอนนั้นเวรผมเฝ้า
อ่า
อืม
ท่านก็หันมาบอกเอามาหันมาพูดกับผม
อืม
ว่ากูนั้นมันถึงเวลาแล้ว
อืม
อืม
อ่า เขาจะต้องให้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 กูกลับขึ้นไปแล้วล่ะเขาจะต้องเรียก
อืม
อ๋อ
กูกลับขึ้นไป
ค่ะ
อืม
อยู่อยู่ก็อยู่ไม่ได้หรอก
อืม
หมอให้วิเศษยังไงมันก็เอากู เอากูไปไม่ได้
ยาดีเท่าไหน
อืม
แต่ว่าเขาจะให้กินยากูก็กินไม่
ก็รักษาไม่ได้
อืม
ขาดเขา
อืม
อืม
แต่กูรู้กูจะต้องไปงวดนี้แหละบอกกับผมว่าอย่างนี้นะ
อ๋
ค่ะ
อ่ากูจะต้องไปงวดนี้แหละ
อ
อื
อืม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 
ม
แล้วท่านก็ไปจริง
ตอนที่ท่านไปนี่ลุงอยู่หรือเปล่า
อ๋อ เออ
ๆไม่อยู่สิถ้า
ไปไหนอะคะลุงไปไหนอะตอนนั้น
อ่าแล้วลุงไปอยู่ไหนล่ะ
ก็พ่อผมเสีย
โอ
เอ้
ช่วงนั้น
อ่า
า
พ่อลุงก็เสียพอดี
อ่าพ่อ
อืม
ก็เลยกลับสองพี่น้อง
เสีย อ่าเป็นหืดเสีย
อืม อืม
เสียผมก็กลับไป
อืม
ทำศพพ่อ
อ่าทำศพพ่อเอาพ่อ
อืม
ทำบุญเจ็ดวันเสร็จสับแล้วเอาพ่อไปไว้วัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็มาได้คืนมาคืนที่สองก็จะแจ้งจะมา จะมานี่มามาพยาบาลมาที่วัดอีก
หลวงหลวงลุง
ค่ะ
ครับก็พอดีวิทยุบอกว่าหลวงพ่อไปประนามเสียซะแล้ว
ตัวไหนกัน อ๋อ
อ๋อ
เลยก็รุ่งเช้าก็มากับหมอเทียสองคนรีบขึ้นมา ขึ้น
อืม
อืม
มาก็เขาจัดหมดอะไรแต่อะไรเรียบร้อยไปแล้วไม่มีแล้วผมตั้งใจไว้แล้วนี่ถ้าผมอยู่ผมยกไกลคลอง
เรียบร้อยหมดแล้ว
เอา
ผมจะเอาไกลคลองมานี่
ลุงเห็น
มองใกล้คลองอยู่ก็ผมปัดที่นอนนั่นนี่แล้วไกลคลองวางที่ที่ที่นอนนั่น
เล็งไว้เลยนะ เหรอ เห็นบอกของท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างจน
ทุกอย่างเลยเลยครับ
อ่าเออศักดิ์สิทธิ์นะ
ใครแบบจ้องไว้เลยเหรอคะ
จ้องมาเลย อ่าถ้า
แล้วลุง
ถ้าผมได้
แล้วแล้วลุงแล้ว
ถ้าผมได้ไกลคลองนี่แหละ
ลุงได้อะไรบ้าง
อืม
หลวงพ่อนี่ก็ได้หมดแหละ
อ๋อเนี่ยแล้วลุงได้อะไรมามั่ง
อื มแล้วลุงได้อะไรบ้างคะที่หลวงพ่อวัดปากน้ำให้อะไรลุง
ของของหลวงลุงเนี่ยลุงได้อะไร
ก็ก็
บ้าง
ได้มีอะไร
อาเขาสิเขาให้มาหน่อยให้มาชิ้นหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็มาแบ่งคนโน้นนิดคนนี้หน่อยมาแบ่งกันไปอะไรกันไป
อ่า
มัน
อืม
แล้วมีอะไรครับ
ก็หมด
แต่ของสำคัญที่หลวงพ่อวัดปากน้ำให้ลุง
นอกจาก
ก็มีพระธาตุมุง
น่ะ
<laughs> รัตคต
อืม
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
แล้ว
ผ้าห่ม
ผ้าขนหนู
แล้ว
อ่าพระขนหนู
แล้วแล้วพระพระของท่านมี
เห็นบอกประจำตัว
ได้ได้
พระพระนั้นท่านให้กับมือผม
อะไรของประจำตัวท่าน
อ๋อให้กับมือเลยเหรอ
เหรอท่านท่านพูดยังไงบ้างอะ
ครับ ท่านให้
เออตอน
ลุงวันนั้นที่
เอง
ตอนให้
ให้ลุงอะค่ะ
อ่าท่านได้ท่านให้มาก็ท่านก็บอกว่ามึงเก็บไว้ให้ดีนะพระประจำตัวของกู
อืม อืม
อ๋อ
พระส่วนตัวของกูเนี่ยมึง
ค่ะ
อืม
เก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายซะนะ
เออ
อืม
ท่านว่างั้น
หมายถึงองค์นี้ติดตัวท่านตลอดเวลาเลยเหรอคะ
อ่าที่อ่าครับคราวนี้ก็
อ๋อ
เราก็คล้อง
โอ้ อ่าครับ
คล้องไปเที่ยวไป
อืม
คล้องนะครับนะครับอีกวันหนึ่งหูมันขาดยังไงไม่รู้หล่น
อืม
คราวนี้ใส่เสื้อทับอย่างนี้ฮะมันก็
อืม
อืม
หล่นมากองที่เสื้อ
อืม
ค่ะ
มันก็ไม่หาย
อ่า
ตั้งแต่นั้นเก็บเลยไม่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 เอามาใช้อีกเลย
แล้วแล้วแล้วบอกองค์นี้มีคนก็อยากจะจะอยากจะเอาเหมือนกันเหรอ
อืม
สำคัญมากเลย
มีสิมหาอาพระครูเจียก อ่าไปเป็นต้นห้องอยู่ท่านจ้องอยู่แล้วนะพระองค์เนี้ย
อืม
อ่า
พอลุงได้มามหาเจียกว่าไงครับ
ว่าให้ผมมาแล้วมหาเจียกเห็นก็โอ้โหพี่หลอมโชคดีจริงๆแกนี่ฉันจ้องไว้แล้วนะพระองค์เนี้ย
อืม อืม
ตอนหลวงพ่อเสียแล้วก็ฉันก็เอาละ
อืมอืมอืม
อืมแต่หลวงพ่อก็มาให้ลุง
ให้ผมซะก่อน
อืม
อ๋อ
ท่านก็จะคงจะรู้เหมือนกันนะ
อืม <laughs> แล้วมหาเจียกจะขอเช่าจากลุงหรือเปล่าครับ
แล้ว
อ่ามหาเจียกจะให้สามพัน
อ๋อแล้วลุง
สมัยเงินถูกๆนะสามสิบบาทนะ
อืม
พระของขวัญนะ
ค่ะ
อืมสาให้สามพันลุงลุงลุง
จะให้ อ่า
แล้วลุงว่าไงฮะ
บอกว่าไม่ได้หรอกท่านให้ผมไม่มาก็เดี๋ยวโดนดุ
อ๋อ
เราก็ว่าไงเดี๋ยวท่านดุเอา
อืม
กลัวโดนดุ
และและของทั้งหมดที่ลุงได้มาเป็นของหลวงลุงในตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน
อ่า ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ก็แล้วก็เห็นหลวงพ่อมองดูหลวงพ่อเราเลื่อมใสหลวงพ่อนี่หลวงพ่อท่านทำอะไรเห็นท่านทำอะไรจริงๆจัง
หลวงหลวงพ่ออะไรครับหลวง
หลวง
ๆอ่า
พ่ออะไร
พ่อไหน
หลวงพ่อหลวงพ่อธรรมะเรานะ
อ๋อเพราะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออันนี้มาช่วงที่ลุงมาวัดพระธรรมกายแล้วใช่ไหมคะ
จากที่มาวัด
อืม
อ๋
ธรรมกายเนี่ย
อืม
อ
เราเห็นหลวงพ่อแล้วลักษณะราศีท่านเราก็ชอบใจแล้วว่าเออ
อ่าอ่า
อืม
อ่าร่างกายผุดผ่องดีน้ำนวลท่านดี
อ่า
ราศีรัศมีท่านดี
อืม
ค่ะ
อ่าก็ตั้งแต่นั้นก็เลื่อมใสนับถือท่านเรื่อย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องพระเนี่ยที่ท่านรู้เนี่ยก็อาจารย์เลอพงศ์อะไรไปกระซิบบอกท่านเข้า
อืม
อ่าไปกระซิบบอกท่านท่านก็ขอดู
อืม
อ่า
อ่า
เราก็ต้องให้ท่านดูเลย
อ่า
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 อ่าท่านดูแล้วให้ท่านท่านดูแล้วก็ไปให้หลวงพ่อทัตตะดู
อ่า
อ่าดูทั้งสององค์
อืม
หลวงพ่อธรรมะก็บอกโยมถ้าตายแล้วพระนี้ขอให้ท่านได้ไหม
อ่า
ลุงว่าไง
เราก็นึกนึกว่าเออหลวงพ่อนี่อยากได้พระนะ
อ่าปลานี่สำคัญ
อืม
อ่าพระนี่เราก็บอกก็ได้ครับแต่ผมตายแล้วเราก็ให้ได้
ค่ะ โอ้ แล้ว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 ตอนนี้อยู่ไหมคะยังอยู่กับลุงไหมคะ
<laughs> แต่ตอนนี้ อ่า
ถวายท่านไปแล้ว ถวายพ่อไปแล้ว
สาธุ
ลุงคิดยังไงถึงรีบถวายเลยเนาะ
อืม ทำไมไม่ให้ลูกหลาน
ก็ก่อนที่ถวายคิดอยู่สี่ห้าวันนะ
อืม
โอ้
อ่าเราก็คิดดูแล้วว่าเออหลวงพ่อธรรมะนี่
อืม
เอาวิชาหลวงพ่อทำมามามาแผ่เผยแพร่ท่าน
อืมค่ะ
โด่งดังถึงไหนถึงไปเหมือนกัน
อ่า
โอ้
อ่า
นั่นเนาะ
ก็ท่านก็สมควรที่จะ ปกครองพระองค์นี้ไว้
อ๋อ
สมบัติของหลวงพ่อวัดปากน้ำนี่
อื
ค่ะ
ม
ไอเราจะให้ลูกหลานไอ้ลูกหลานมันก็ไม่มันก็เอาไว้เฉยๆไม่ไม่ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
อ่าแล้วท่านว่าท่านบอกโยมตายแล้วให้อาตมาได้ไหมถ้าเราตายแล้วแล้วท่านจะไปได้อะไรล่ะ
เออ เออ
ไอ้ลูกหลานมันก็
เดี๋ยวก็ไปแย่งกันอีกเนาะ
มันก็เอาไปทั้งหมดซะอีกอ่ะ
โอ้
ก็ต้องให้ตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ
เอ
ใช่
มันไม่ยุ่งยาก
อโอ้
เราก็นึกว่าเออไม่ให้ท่านแต่ตอนตอนมีชีวิตนี่แหละ
ใช่ไหม
โอ
เราก็มองดูแล้วท่านสมควรที่จะปกครองพระองค์นี้ไว้
้ อืม
ผมเองอยากจะให้ว่าเป็นพระเป็นมรดกของธรรมกายด้วยซ้ำนะ
อ๋อสาธุ